เขาถามว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ คุณครูก็ต้องทำการสังเกต คือถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยเราก็ทำข้อนี้ไม่ได้เพราะมันต้องเกิดจากการสังเกต เพราะฉะนั้นดูตามคุณครูนะ ดูตามคุณครูนะครับ แพนด้าหมายเลขหนึ่ง มีคำว่าแพนด้าครูอักษร P อักษร A อักษร N อักษร D อักษร A ใครสังเกตเจอรหัสของมันมีลักษณะเป็นยังไง อ๋อแปลว่ามันขยัก P แล้วก็วรรค A วรรค N วรรค D วรรค O วรรค A เห็นไหมครับมันจะมีการขยักขยักขยักไปทีละหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีหมายเลข2กำกับอยู่ข้างหน้ามีคำว่า blue blue เริ่มต้นจาก B L U E สังเกตมัน B ก่อนแล้ววรรคไปกี่ตัวอักษร2ตัวอักษรเราไม่เอาแล้วก็เอาตัวนี้ แล้วก็ไว้อีก2ตัวอักษรเราไม่เอาก็ไว้ตัวนี้ จากนั้นก็2ตัวอักษรเอาไม่เอาก็ไว้ตัวนี้เห็นไหมลูก ต่อไปตรงนี้มีหมายเลข4แทนคำว่า and หาคำว่า and ก่อน A แล้วก็ N แล้วก็ T สุดท้ายสังเกตเราใช้ A ก่อน หลังจากนั้นเว้นวรรคไปกี่ตัวอักษร1 2 3 4แล้วก็เอา แล้วก็1 2 3 4แล้วก็เอา เพราะฉะนั้นสังเกตตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าก็คือเลข1เลข2และเลข4สัมพันธ์กับไอ้มันไหม สัมพันธ์กับการตั้งรหัสลับไหม ลองดูซิว่ามันสัมพันธ์กันยังไงและถ้าหากว่าข้างหน้าตัวนี้เป็นหมายเลข3แล้วเราจะอ่านรหัสลับว่าอะไร อ้าวลุยคุณครูชี้ให้ดูแล้วแล้วดูซิว่าใครจะเจอก่อนนะครับรหัสลับของเราคืออะไรคุณครูให้เวลาคิดอีก2นาทีนะครับอ้าวลอยลุย
นึกว่า2 วิ
2นาที นับแล้ว เฉลยแล้ว สังเกตคุณก็จะบอกสังเกตอีกรอบนึงเผื่อนักเรียนมองไม่เห็น หมายเลขหนึ่งของเราหมายเลขหนึ่งของเราถ้าเขียนตรงนี้ แปลว่าเว้นหนึ่ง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 เห็นไหมครับ กันดูกระดาน ถ้าเป็นหมายเลขสองแปลว่าอะไรแปลว่ามันก็จะมีการเว้นสองเว้นสองเว้นสองเห็นไหม ถ้าเป็นหมายเลขสี่แปลว่าอะไร แปลว่าเว้นสี่เว้นสี่เห็นไหมครับ พอถ้าเป็นหมายเลขสามแปลว่าอะไรลูกก็ต้องเว้นสามเว้นสามเว้นสามมันเอง ตอบ หมายดูกระดานก่อนลูก อันแรกก็ต้องเป็น S ก่อน หลังจากนั้นเว้นไป3ตัว1 2 3แล้วเราก็เอาตัว N จากนั้นเว้นไป3ตัว1 2 3เอาตัว A จากนั้นเว้น3ตัว1 2 3เอาตัว I แล้วก็เว้นไป3ตัว1 2 3เอาตัว L เพราะฉะนั้นรหัสลับของเราก็คือ S N A I L นั่นเองนะครับนี่คือรหัสลับของเรา
สเนลหรือเปล่า
ใช่
สเนลเหรอ
ใช่
ดูหิมะ
อุ้ยอันนั้นมันสโนว์ลูกถ้าข้อ9เสร็จแล้วขอให้นักเรียนไปทำต่อที่ข้อที่10ได้เลยแม่ให้เงินอามวันคู่ใจ5บาทวันขี้ใจ15บาท ไล่ไปสิเขาถามว่าเดือนนั้นคือเดือนอะไรนะครับไปตอบมา
ละ